สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของสายพานหน้าเครื่อง อันนี้เป็นสายพานของ รถยนต์ วีออส นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นหลายคน บอกว่า ตอนสตาร์ทเครื่องตอนเย็นๆ คือเครื่องมันเย็นไม่ใช่เวลาเย็นนะครับ เครื่องมันเย็นๆเนี่ย คือจอดค้างคืนไว้เนี่ยสตาร์ทแล้วจะมีเสียง ดังเอียดเอียดเอียดนะฮะตอนสตาร์ทใหม่ๆสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นนะครับ ก็เพราะว่า ก็เพราะว่า สายพานมันหย่อน นะครับ สายพานมันหย่อน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งให้ตึง โดยใช้ ขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ เนี่ยก็สามารถที่จะ เลื่อนไปมาได้ตรงนี้นะครับ ถ้าสายพานมันหย่อนตอนสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยนะมันจะเสียงดังเอียดเอียดเอียดนะครับ ขับไปมันก็จะหายนะครับ อันนี้คือมันหย่อนเกินไป มันไม่ดี ไม่มีผลดีต่อสายพานด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือสายพานตึง สายพานตึง นะครับหย่อนไปตึงไปมันก็ไม่ดีมันต้อง ประมาณกลางๆหรือ ทางสายกลางเขาเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทานั่นเองนะครับคือเดินทางสายกลาง ถ้าตึงไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าตึงไปเนี่ยมันก็จะทำให้การสตาร์ทนะไม่มีเสียงดังนะฮะตอนสตาร์ทเครื่องยนต์มันจะกระตุกปึ๊ก นะฮะคือมันตึงไปมันจะดึง เครื่องนะฮะจะดึงเครื่องยนต์แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งยางรองแท่นเครื่องเนี่ย ถ้ามัน ไม่ดีมันจะกระตุกนะฮะตอนสตาร์ทเครื่องเป็นกึก นะครับ หรือตอนที่เราติดไฟแดงเราออกตัวไปมันก็ยังมีเสียงดังกึก นั่นคือความหมายก็คือ สายพานเนี่ยมันตึงเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องตั้งให้หย่อน ทีนี้ก็ปัญหามันเกิดว่า จะตั้งให้พอดีเนี่ยมันจะตั้งยังไง ที่จริงเนี่ยเรากดไปเนี่ย เราต้องรู้สึกว่ามันไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป ให้อยู่สามารถที่จะหย่อนได้นะฮะโดยไม่ให้ตึงเนี่ย ประมาณ สิบสองจุดห้า ถึง สิบสามจุดห้า มิลนะฮะ มิลนะฮะนับเป็นมิลนะครับ สิบสองจุดห้า ถึง สิบสามจุดห้า มิล นะครับ ท่านก็ดูก็ใช้มือกดๆนะฮะ ท่าน หลายคนนะฮะหรือช่างหลายคนเนี่ย มีประสบการณ์นะครับ ในการใส่สายพานเนี่ย ก็ใช้มือกดตรงนี้นะฮะกด ก็จะรู้สึกได้ว่าโอเคนะฮะ มัน อ่ามันไม่ตึงมากไม่หย่อนมาก นะครับมันก็จะเป็นประโยชน์ นะครับถ้าตึงมากสายพานมันอาจจะทำงานหนักเกินไป นะครับเสียงตอนสตาร์ทเครื่องยนต์มันจะดังกึกหรือตอนที่เราออกตัว มันก็จะมีเสียงดังกึกนะฮะเราก็ไม่บางทีไม่รู้ว่า เสียงดังนี้มันมาจากไหนนะครับ ถ้าหย่อนเกินไปตอนเครื่องเย็นๆนะฮะไม่ใช่เวลาตอนเย็นนะครับ ตอนเราจอดไว้นานๆเนี่ยสตาร์ททีเนี่ยจะมีเสียงดังเอียดเอียดนะก็คือสายพานนี้แหละครับ นะครับ ทีนี้การชำรุดของสายพานมันก็เกิดขึ้นได้นะครับท่านก็ต้องดู ว่าสายพานเนี่ยเราใช้ไปเนี่ยมันจะมีรอย ถ้ามีรอยแบบ เหมือนจะขาดนะฮะมีรอย ย่นย่นมีรอย เหมือนจะ ไงดีนะครับ อืมเหมือนมีรอยเปื่อยๆนะฮะ มีรอยเปื่อยๆเป็นขนออกมาเนี่ยท่านก็สามารถเปลี่ยนได้เพราะราคา สายพานหน้าเครื่องยนต์นะฮะมันไม่ได้มีราคาแพงอะไรนะครับ ทั้งที่สั่งจากศูนย์หรือว่าท่านก็ซื้อตามร้านอะไรหรือทั่วไปได้ โดยถอดสายพานเนี่ยนะฮะไปที่ร้าน วิธีการถอดมันก็ง่ายแค่เราลด ได ไดชาร์จนี่ลงนะครับคลายน็อตตัวนี้นะฮะก็ดึงสายพานออกนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นขอเน้นย้ำนะฮะในคลิปนี้ก็คือเรื่องสายพานหย่อนเกินไปไม่ดี ตึงเกินไปก็ไม่ดีเพราะฉะนั้น ต้องอยู่กลางๆอยู่ในระหว่างช่วง สิบสองจุดห้า ถึง สิบสามจุดห้า มิล เท่านั้นนะครับ สายพานมันก็จะใช้ทนใช้ได้นาน นะครับโอเคนะครับหวังว่า คลิปนี้ นะครับจะมีประโยชน์กับทุกท่าน ไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าสายพานนี่เป็นสิ่งสำคัญมากนะ เพราะว่าสายพานนี่นำไปปั่นอะไรบ้างนะฮะ <laughs> ก็เนี่ย ไดชาร์จนะไดชาร์จมันต้องมีมันต้องสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็ ปั๊มน้ำนะครับ โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้ก็ จะมีประโยชน์กับทุกท่านโปรด ช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ